สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ออกจะมาแปลกนิดนึง เพราะวันนี้คือช่วง กูไม่มีคอนเทนต์สุดยอดไปเลย ไม่มีคลิปจะลงอะไรเกมตันแล้วไม่รู้จะเกมอัดเกมอะไรดี ทุกคนนะ ใครมีเกมแนะนำก็บอกกันมาได้นะ คือบอกไว้ก่อน part ที่แล้วนะครับ part ที่แล้วกดผมจะทิ้งตรงนี้นะครับนะ ตรงนี้กระดิ่งนะครับนะ เป็น part ที่แล้วนะครับ น้องผมเป็นคนเล่นเองนะครับ อย่างที่รู้ผมไม่ชอบเล่นเกมผี ผมเลย โอนนะครับนะ โอนหน้าที่ให้น้องผมเล่นแทนนะครับนะที่แน่ๆเมื่อวานผมไม่ได้ไปข้างนอกหรอกครับ ผมก็นั่งดูน้องเล่นนั่นแหละ ผมนั่งดูน้องเล่นตลอดเลย ผมก็คอยดูน้องนะครับว่าเล่นยังไง แต่ว่าฉากที่ jump scare ผมก็ไม่ได้ดูนะครับนะ กูกลัว แปลกไหมไอ้ให้เด็กเล่นกูนั่งดูนะ น้องผมชอบเล่นเกมผีโอเค ช่างเรื่อง part ที่แล้วนะครับนะ วันนี้ครับผมก็จะมารีวิวของสิ่งหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่พวกโมเดลพวกนี้หรอก แล้วก็ไม่ใช่เจ้าอีบุยมันกำลังทำอย่างนี้นะ ทุกคนอาจจะไม่ได้สังเกตตรงนี้ตั้งแต่แรกหรอกนะทุกคนนะทุกคนอาจจะไม่ได้สังเกตไอ้เจ้าตุ๊กตาตรงนี้ตั้งแต่แรกนะเดี๋ยวผมซูมให้ดู จะซูมทำไมวะเนี่ยไม่โฟกัสด้วย ทุกคนอาจจะยังไม่โฟกัสตรงนี้ตั้งแต่แรกหรอกนะแต่ผมทำไมต้องโฟกัสให้ดูก็ด้วยเหรอก็ไม่รู้นะ ก็ จะไปสนใจนะครับอีบุยตรงนี้กำลังทำธุระอยู่ อีบุยสองตัวนี้กำลังทำธุระอยู่นะครับนะ ก็เรามาที่ผมจะให้ดูก็คือ ข้างล่างนะครับนะ เป็นช่วงที่ผมหายหน้าหายตาไปนานนะ ช่วงที่ผมรีวิวของนี่ก็ไม่ได้ทำตั้งนานแล้ว เป็นช่วงรีวิวหนังสือการ์ตูนนะครับนะ จำได้ว่า part ที่แล้วผมเคยรีวิวดาบพิฆาตอสูรเล่มสุดท้ายนะครับนะ แต่ตอนนี้ก็เลิกรีวิวไปนานแล้วตั้งแต่จริงๆผมได้มาหลายเล่มแล้วนะเนี่ยไอ้เจ้า My Hero Academia เนี่ยครับ Academia อะไรวะ เนี่ยครับเล่มเนี้ย วิจิลันเต้เนี่ย อุ้ยไม่ให้ดูไม่ให้ดู ไม่ดูไม่ดู ไม่ดูไม่ดู มันนี้กันไป ขอตัดคลิปที่ตัดคลิปไม่ใช่แล้วนะครับนะใส่ยากเย็นเหลือเกินนะครับหนังสือเนี่ย ก็นะครับไม่ใช่หนังสือการ์ตูนเล่มนี้นะครับที่ผมจะรีวิว จริงๆก็อยากรีวิวนะแต่ว่าที่ผมจะมารีวิวก็คือเรื่อง kaiju no.8 นะครับนะที่ผมได้มาในวันนี้จากการที่ไปเซ็นทรัลเวสเกตมา เล่มนี้ครับมีอยู่3เล่มก็ถือว่าเป็นการ์ตูนใหม่นะครับมี3เล่มเนี่ย เรื่องนี้นะครับอยากเก็บมานานแล้ว แต่ คือต้องบอกตามตรงไว้ก่อนว่าผมเคยอ่านเถื่อนมาแล้วนะครับนะ รู้สึกผิดใจไม่ใช่ผิดใจผิดใจแล้ววะ ผิดใจมันคนละอย่างกัน รู้สึกผิดนะครับนะที่ต้องอ่านเถื่อน นะ รู้สึกผิดเหลือเกินนะต้องซื้อของแท้มานะซื้อหนังสือเล่มอย่างนี้เลยนะ เพื่อเป็นการไถ่บาปนะทุกคนนะ ซื้ออย่างนี้มา เล่มไม่รู้เล่ม3ผมเคยอ่านได้ยังนะไม่รู้อ่านถึงยังเล่ม3ก็นะเก็บมาครับ3เล่ม ก็ถามว่าใครยังไม่เคยอ่านนะครับหรือใครยังไม่เคยดูนะ ก็เป็นเกี่ยวกับชื่ออะไรวะพระเอกเนี่ยชื่อว่าอะไรวะ ฮิบิโนะฟาฟาก้านะครับนะ ฮิบิโนะฟาฟาก้านะครับ เป็นชาย วัยน่าจะเรียกว่าวัยลุงแล้วล่ะ นะทุกคนนะ อาจจะเรียกว่าลุง ก็คือเขาเนี่ยใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นนักล่าไคจูนะทุกคนนะ แต่เขาก็ทำไม่สำเร็จเขาจึงได้เป็นแค่คนทำความสะอาดซากไคจูนะครับทุกคนนะ แต่กระทั่งวันหนึ่งครับ ร่างกายของเขาได้เปลี่ยนไป เขาสามารถกลายร่างเป็นไคจูแบบนี้ได้นะนี่อย่างนี้เลย ไม่ได้ถือว่า spoil นะเพราะว่าเล่มหนึ่งมันก็มีหน้าตาไคจูแล้วเดี๋ยวกู spoil เปล่าวะ คนอ่านอาจจะคิดว่านี่ไม่ใช่พระเอกก็ได้ ช่างเถอะถือว่า กูตัดออกได้ไหมนะช่างเถอะ นะกูไม่ spoil แหละไม่ spoil หรอกไม่ spoil หรอกไม่ spoil หรอกเพราะยังไงเนี่ยทุกคนนะ มันก็เขียนอยู่ในตรงนี้เนี่ยพระเอกกลายเป็นไคจูเนี่ย พระเอกกลายเป็นไคจูตอนแรกมึงรู้เลยนะทุกคนนะ ตอนแรกก็รู้แล้วนะ ทุกคนไม่ spoil นะ ตอนแรกทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะ คือพระเอกสามารถกลายเป็นไคจูได้นะทุกคนนะ หลังจากนั้นชีวิตพระเอกก็เปลี่ยนไปโอเคประมาณนี้พูดคร่าวๆค่าเปล่าวะหรือ spoil ก็ไม่รู้นะ โอเคแล้วก็จะมีตัวประกอบหลักนะครับนะ สองตัวนี้ซึ่ง ผมไม่ขอพูดแล้วกันเดี๋ยวจะหาว่า spoil นะ เอาจริงๆ ตอนนี้นะครับนะถ้าเกิดใครไม่อยากจะ อ่านหนังสือการ์ตูนอย่างนี้นะไม่อยากจะซื้ออย่างนี้ก็ในแอป manga+ ก็มีให้ดูนะครับนะแอป manga+ เดี๋ยวจะทิ้ง ลิงก์ดีไหมวะ manga+ ทิ้งลิงก์ไว้แล้วกัน manga+ นะครับนะเป็นแอปโหลดฟรีนะครับนะจากมือถือ หน้าตาเป็นไงเดี๋ยวแปะให้ดูแปะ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  manga+ ครับเป็นแอปถูกลิขสิทธิ์นะครับนะมีแปลไทยด้วยเรื่องนี้มีแปลไทยด้วยครับใน manga+ แต่ manga+ จะแย่อย่างหนึ่งก็คือ คุณจะไม่สามารถอ่านตอนทุกตอนได้นะ manga+ คุณจะอ่านได้แค่ตอน1ตอน2ตอน3กับตอนล่าสุดอีก3ตอนนะครับนะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน นี่ครับ ถามว่าจะแกะให้ดูไหมว่าข้างในมีอะไรไหมก็ไม่แกะนะครับนะเดี๋ยวจะอ่านว่า spoil นะ ซึ่งกูก็ไม่รู้ว่ากู spoil ไปให้หรือยังนะที่กูพูดว่าไอ้พระเอกเป็นไคจูอะทุกคนผมว่าไม่ได้ spoil หรอกเพราะคนก็คงจะรู้แล้วล่ะนะ เรื่องนี้ไคจูหมายเลข8นะก็รู้อยู่แล้วนะ โอเคครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดใจให้ด้วย ไปแล้วบาย